الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับในครั้งนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่บทที่เป็นบทก่อนสุดท้ายนะครับในหนังสือของเราเล่มนี้หนังสือกิตาบุตเตาฮีดซึ่งเป็นบทที่ตรงกับ ลำดับที่65ตามการนับเดิมของเราแล้วก็ถ้าหากว่านับตามฉบับนี้ก็จะเป็นบทที่ตรงกับลำดับที่66ส่วนหัวข้อของบทเนี่ยมีชื่อว่าบาบมาจาอะฟีฮิมายะตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิมยะตเตาฮีดวะซัดดิฮิตุรุกัชชิรกนะครับซึ่งแปลว่า บทที่พูดถึงเรื่องของการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ทำการพิทักษ์รักษาอาณาบริเวณของเตาฮีดเอาไว้อย่างดีนะครับและการที่ท่านเนี่ยได้ทำการปิดกั้นช่องทางที่จะนำพาไปสู่ชิริกนะครับปิดกั้นช่องทางต่างๆที่จะนำพาไปสู่ชิริกนะครับซึ่งจุดประสงค์ของบทนะครับจุดประสงค์ของบทนี้เนี่ยก็ตรงกับที่ถูกกล่าวไว้ในหัวข้อเลยครับเป็นบทที่ต้องการจะพูดถึงข้อมูลที่แสดงให้เราได้รับทราบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้ทำการ ให้การพิทักษ์รักษาเรื่องของเตาฮีดแล้วก็อาณาบริเวณของเรื่องของเตาฮีดอย่างเข้มงวดและเข้มแข็งนะครับในขณะเดียวกันท่านก็ทำการปิดกั้นทุกช่องทางที่จะนำพาให้คนที่เป็นมุสลิมนะครับถลำไปสู่เรื่องของชีริกนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มันตรงข้ามกับเตาฮีดและไปกันไม่ได้เลยกับการมีเตาฮีดนะครับ สำหรับคนที่เคยเรียนกับ ผมมาก่อนหน้านี้เนี่ยจะพบว่าหรือว่าเคยอ่านหนังสือกิตาบุตเตาฮีดมาก่อนแล้วเนี่ยจะพบว่าในหัวข้อของบทนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันกับหัวข้อของบทที่21นะครับมีความคล้ายคลึงกันกับหัวข้อของบทที่21คำถามก็คือจริงๆแล้วทั้งสองบทเนี่ยมันเป็นบทที่มีจุดประสงค์เดียวกันไหมแล้วก็มันเป็นบทที่ มีเนื้อหาที่มันซ้ำกันหรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือนักวิชาการนะครับบางกลุ่มก็มองว่ามันเป็นบทที่มีเนื้อหาซ้ำกันมีจุดประสงค์เดียวกันและที่ท่านยกขึ้นมากล่าวซ้ำกันเพื่อเป็นการเน้นย้ำให้เรารับทราบถึงความเข้มงวดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจุดยืนอันเข้มแข็งของท่านในการออกมาปกปักรักษาเรื่องของเตาฮีดและปิดกั้นทุกๆช่องทางที่ จะนำพาไปสู่ชีริกซึ่งเป็นเรื่องที่มันตรงข้ามกันกับเตาฮีดนั่นเอง ส่วนนักวิชาการอีกหลายท่านก็มองว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ในการนำบทนี้ มากล่าวและใช้หัวข้อของบทนี้ที่ดูแล้วอาจจะมีความคล้ายคลึงกับหัวข้อของบทที่21มาก่อนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีความแตกต่างกันท่านต้องการจะชี้ให้เรามองให้เห็นถึงมุมที่มันแตกต่างกันที่มีอยู่ใน การออกมาทำการพิทักษ์รักษาเตาฮีดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งข้อแตกต่าง ของทั้งสองบทนะครับ มุมที่สามารถสังเกตได้อย่างชัดเจน และบอกให้เรารับทราบถึงข้อแตกต่างระหว่างทั้งสองบทเลยก็คือ มุมที่ บอกว่า จริงๆแล้วจุดประสงค์นะครับของเนื้อหาที่ท่านเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ ที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ในบทที่21ก่อนหน้านี้นะครับ ท่านต้องการจะบอกให้เรารับทราบถึง การพิทักษ์เตาฮีดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยการสั่งห้ามเรื่องที่มันเป็นพฤติกรรมนะครับเรื่องที่มันเป็นพฤติกรรมที่ มีโอกาสมากที่จะนำพาไปสู่ เรื่องที่เป็นชิริกหรือว่าจะนำพาให้ผู้คนถลำไปสู่เรื่องที่เป็นชิริกได้ส่วนในบทนี้เนี่ยในบทที่65ของเราเนี่ยนะครับจะเนื้อหาหลักที่ท่านเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบต้องการจะนำเสนอและบอกให้เรารับทราบก็คือเนื้อหาที่ฉายภาพให้เรารับทราบถึง การออกมาปกป้องเตาฮีดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยการสั่งห้ามเรื่องของคำพูดนะครับการสั่งห้ามเรื่องของคำพูดที่มันอาจจะนำพาให้ผู้คน เลยเถิดไปสู่การพูดในคำพูดที่มันเป็นชิริกออกมาได้นะครับจะเห็นก็คือสรุปก็คือข้อแตกต่างระหว่าง2บทก็คือบทที่21พูดถึงพฤติกรรมนะครับที่มันเป็นพฤติกรรมต้องห้ามแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ผู้กระทำถลำไปสู่ชิริกส่วนในบทนี้จะพูดถึงเรื่องของคำพูดซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ผู้ที่พูดเนี่ยถลำไปสู่ การมีคำพูดที่เป็นชิริกออกมาจากตัวเองนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ถูกกล่าวไว้ในบทนี้จะประกอบไปด้วยหะดีษ2บทด้วยกันนะครับเราอ่านหะดีษบทแรกก่อนหะดีษบทแรกเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินชิคีรนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้บอกไว้ว่าท่านเนี่ยได้อินตะลักตุฟีวัฟดิบะนีอามิรอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้ร่วมออกเดินทางมาพร้อมกับเผ่าของอามิรบะนีอามิรนะครับทายาทของอามิร มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยท่านอับดุลลอฮ์เนี่ยเข้ามาเป็นมุสลิมก่อนหน้ากลุ่มชนของท่านคือบะนีอามิรเป็นกลุ่มชนของท่านเนี่ยแหละครับคือท่านเข้ามาเป็นมุสลิมก่อนหน้านั้นแล้วก็กลับไปหากลุ่มชนของท่านแล้วก็พากลุ่มชนของท่าน แล้วก็พาส่วนหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มชนของท่านเนี่ยมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกุลนาแล้ว เราก็พูดกับท่านพอหลังจากที่เรา มาถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็พูดกับท่านนบีว่าอันตะซัยยิดุนา ท่านเป็นนายของเราเป็นซัยยิดของเรานะครับฟะกอละแล้วท่านเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับฟังคำพูดนี้เนี่ยท่านก็เลยพูดว่าอัสซัยยิดุอัลลอฮ์ ซัยยิดผู้ที่เป็นนายที่แท้จริงคืออัลลอฮ์นะครับกุลนาเราก็เลยพูดเพิ่มเติมไปอีกว่าวะอัฟฎอลูนาฟัดลันและท่านเป็นผู้ที่มีความประเสริฐที่สุดในพวกเราหมายถึงเป็นบุคคลที่ มีเชื้อสายที่มันสูงส่งกว่าเป็นมีเชื้อสายที่มีความสูงส่งแล้วก็มีความประเสริฐที่สุดในพวกเรานะครับวะอะซะมุนาตูลาและเป็นบุคคลที่มีความใจบุญ แล้วก็เอื้อเฟื้อที่สุดในพวกเรานะครับ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับฟังสองประโยคหลังเนี่ยนะครับท่านก็เลยพูดว่าฟะกูลูบิกอลิกุมกูลูฟะกาละแล้วท่านนบีก็เลยพูดว่าฟะกาละกูลูบิกอลิกุมเอาบะอดิกอลิกุมวะลายัสตัจริยันนะกุมุชชัยฏอนนะครับพวกคุณ จงพูด คำพูดของพวกคุณอันนี้ออกมาได้ นะครับหรือไม่ก็พูด แค่บางส่วนของคำพูดของพวกคุณกันออกมาเถิด วะลายะจริยันนะกุมุชชัยฏอนและอย่าให้ชัยฏอนมันดึงพวกคุณไปนะครับวะลายัสตัจริยันนะกุมุชชัยฏอนและอย่าให้ชัยฏอนนั้นมันดึงพวกคุณให้ถลำเลยเถิดออกไปนะครับหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอบูดาวูดนะครับด้วยกาบสายรายงานที่ยยิดตามคำพูดของท่านเชคอับดุลวะฮาบนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากท่านอบูดาวูดที่บันทึกหะดีษนี้ไว้แล้วเนี่ยยังมีท่านอิหม่ามอะห์มัดและก็ท่านอิหม่ามอัลบุคอรีนะครับท่านอิหม่ามบุคอรีบันทึกหะดีษนี้ไว้ในหนังสืออัลอาดะบุลมุฟรัดนะครับแล้วก็ท่านอันนะซาอีนะครับท่านบันทึกหะดีษบทนี้ไว้ในหนังสือซุนันอัลกุบรอนะครับโดยท่านอัลฮาฟิซบินฮะญัรบอกว่าหะดีษบทนี้เนี่ยนักวิชาการหลายท่านได้จัดให้หะดีษบทนี้อยู่ในสถานะหะดีษซอฮีฮ์แล้วก็ท่านอัลอัลบานีเองท่านก็ได้จัดให้หะดีษบทนี้อยู่ในสถานะของหะดีษที่ซอฮีฮ์ด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง ข้อความที่ถูกระบุไว้ในหะดีษนี้ที่บ่งบอกถึง เนื้อหาที่เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบต้องการจะสื่อสารและบอกให้เราได้รับทราบตามกรอบของหัวข้อที่ได้ให้ไว้ก็คือ มีด้วยกันทั้งหมด3ข้อความนะครับข้อความแรกก็คือข้อความที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวแย้งนะครับคำพูดของบะนีอามิรที่เข้ามาพูดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอันตะซัยยิดูนา ท่านหรือคุณเนี่ยเป็นนายของเราโดยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวแย้งประโยคดังกล่าวไปว่าอัสซัยยิดุ อัลลอฮุตะบารักะวะตะอาลานะครับ จริงๆแล้วผู้ที่เป็นนายคืออัลลอฮฺตะบารักะวะตะอาลาหมายถึงผู้ที่เป็นนายที่แท้จริงนะครับที่ เป็นผู้ที่ครอบครองอำนาจทุกอย่างอย่างเบ็ดเสร็จที่แท้จริงเนี่ยมีเฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นซึ่งจุดประสงค์ในการกล่าวประโยคนี้ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกมาเนี่ยท่านต้องการจะคัดค้านคำพูดของบะนีอามิรนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าท่านสังเกตเห็นถึงความเลยเถิดที่มันแฝงอยู่ในการพูดประโยคนี้ของพวกเขานั่นเองนะครับเนื่องจากท่านสังเกตเห็นถึงความเลยเถิดที่มันแฝงอยู่ใน การพูดประโยคนี้ของพวกเขาออกมาซึ่งคำว่าเลยเถิดตัวนี้ในภาษาอาหรับใช้คำว่าอัลกูลูนะครับอัลกูลูซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องห้ามในศาสนาอยู่แล้วนะครับ ก็ ส่วนนี้ของหะดีษจึงเป็นตัวบ่งบอกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านเข้ามาทำการปกปักรักษาเรื่องของไว้ของเตาฮีดแล้วก็อาณาบริเวณของเตาฮีดไว้อย่างมั่นคงแล้วก็จริงจังแล้วท่านก็ทำการปิดทุกช่องที่จะนำพาไปสู่เรื่องของชิริกนั่นเองนะครับ ส่วนอีกประโยคนึงในหะดีษนี้ที่เป็นประโยคที่ พูดถึงเนื้อหา ตามกรอบของ หัวข้อของบทนี้ตามที่ท่านเชคมุฮัมมัดอิบนีอับดุลวะฮับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้ให้ไว้ก็คือประโยคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่สั่งบะนูอามิรว่ากูลูบิกอลิกุมเอาบะดิกอลิกุมพวกคุณจงพูดคำพูดของพวกคุณออกมาหรือพูดเฉพาะแค่บางส่วนของคำพูดของพวกคุณออกมาเถิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายถึง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้พวกบะนูอามิรพูดเฉพาะคำพูดที่มันดี ที่มันไม่มีเรื่องของการเลยเถิดอยู่ในนั้นออกมานะครับ เฉพาะคำพูดที่มันเป็นคำพูดที่ดีนะครับที่มันไม่มีเรื่องของการเลยเถิดอยู่ในนั้นออกมานะครับแล้วก็ เอาบะดิกอลิกุมตัวนี้หมายถึงให้ทิ้ง ชุดคำพูดหรือคำพูดที่มันมีเรื่องของการเลยเถิดอยู่ในนั้นไปเสียนะครับอย่าพูดพูดเฉพาะคำพูดที่มันเป็นความจริงและมันไม่มีเรื่องของการเลยเถิดอยู่ในนั้นส่วนอะไรที่มันมีเรื่องของการเลยเถิดอยู่ในนั้นเนี่ยให้ทิ้งมันเสียนะครับอันนี้เป็นคำอธิบายของนักวิชาการกลุ่มหนึ่งนะครับที่บอกว่านี่คือจุดประสงค์ของคำพูดของท่านรอซูลในประโยคนี้ ส่วนนักวิชาการกลุ่มอื่นๆก็ยังมีการอธิบายที่ แตกต่างกันออกไปแต่ว่าจริงๆแล้วความแตกต่างของคำอธิบายเหล่านี้ของนักวิชาการเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำแตกต่างที่มันย้อนแย้งกันแต่เป็นการอธิบายที่มันแตกต่างกันซึ่งสนับสนุนกันและกันนะครับซึ่งสนับสนุนกันและกัน อีกคำอธิบายหนึ่งนะครับนักวิชาการบอกว่าจริงๆแล้วประโยคนี้ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านต้องการจะบอกกับบะนูอามิรว่าคุณจงทิ้งคำพูดที่มันไม่เกี่ยวข้องกับจุดประสงค์ของการที่พวกคุณมาหาผมไปเสียนะครับเพราะจริงๆแล้วจุดประสงค์ที่พวกคุณเดินทางมาหาฉันหรือมาหาผมเนี่ยคือต้องการจะมาเรียนรู้ศาสนาต้องการจะมาถามเรื่องศาสนาอิสลามและต้องการจะมาเป็นมุสลิมดังนั้นเจาะจงพูดเฉพาะเรื่องที่เป็นประเด็นเลยดีกว่าส่วนเรื่องที่มันอยู่นอกประเด็นไม่ต้องเอามาพูดนะครับประมาณนี้ ส่วนอีกคำอธิบายหนึ่งนักวิชาการบอกไว้ว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในประโยคนี้ของท่านคือท่านต้องการจะบอกว่า ในประโยคคำชมสองอันหลังซึ่งได้แก่การบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่ มีเชื้อสายที่ดีเลิศที่สุดในอาหรับนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่มีความใจบุญที่สุดแล้วก็มีความ เอื้อเฟื้อที่สุดเนี่ย ก็ในประโยคนี้ของท่านเหมือนกับว่าจะเป็นการอนุญาตและยอมรับว่าให้พูดได้นะครับ ในขณะเดียวกันท่านก็สำทับเพิ่มเติมว่า อย่างไรก็แล้วแต่พยายามอย่า ชมอะไรให้มันมากมายนักนะครับอย่าชมเชยกันมากมายนักเพราะมันจะนำพาไปสู่เรื่องของการเลยเถิดได้นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าคำอธิบายทั้ง3อันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคำอธิบายที่ถูกต้องทั้งนั้นนะครับและก็เนื้อหา ที่ นักวิชาการแต่ละกลุ่มได้ยกขึ้นมาเพื่ออธิบายประโยคนี้ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เนื้อหาที่มันขัดกัน มันเป็นเนื้อหาที่อยู่ในกรอบของความเข้าใจที่ว่าให้พูดเฉพาะคำพูดที่มันดี ที่มันปราศจากความเลยเถิดการหลุดออกจากกรอบที่ถูกกำหนดเอาไว้ นะครับส่วนคำพูดไหนที่มันเป็นคำพูดที่ไม่ดีหรือมันเป็นคำพูดที่อยู่ในลักษณะของคำพูดที่มีเรื่องของการเลยเถิดหลุดกรอบอยู่ในนั้นเนี่ยก็อย่าพูดนั่นเองนะครับก็อย่าพูดนะครับ ก็ในประโยคนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในประโยคนี้เป็นการแสดงให้เราได้รับทราบว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเนี่ยเข้ามาทำการปกปักรักษา เรื่องของเตาฮีดไว้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำการปิดทุกช่องทางที่จะนำพาให้คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยถลำไปสู่เรื่องของชิริกนั่นเองนะครับส่วนประโยคสุดท้ายของ หะดีษที่มีอยู่ในหะดีษบทนี้ที่มันเข้ามาฉายภาพให้เราได้รับทราบถึงเนื้อหา ที่ ได้แก่ท่าทีของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มันสอดคล้องกันกับ ตัวของ หัวข้อของบทที่ท่านเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวไว้เนี่ยก็ได้แก่ประโยคที่ว่าวะลายัสตัจริยันนะกุมุชชัยฏอนนะครับ วะลายัสตัจริยันนะกุมุชชัยฏอนซึ่งแปลว่าและพวกคุณเนี่ยอย่าให้ชัยฏอนมาดึงให้พวกคุณได้ต้องถลำหลุดออกไปนะครับอย่าให้ชัยฏอนมาดึงให้พวกคุณต้องถลำหลุดออกไปซึ่งคำว่าลายัสตัจริยันนะกุมุชชัยฏอนเนี่ยนักวิชาการก็อธิบายไป แตกต่างกันนะครับบ้างว่า ประโยคนี้หมายถึง อย่าให้ชัยฏอนเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลเหนือพวกคุณแล้วทำให้พวกคุณกลายไปเป็นตัวแทนของพวกมันนะครับในการเปิดประตูแห่งความเลวร้ายแห่งเรื่องไม่ดีต่างๆแก่จิตใจของผู้คนจิตใจของผู้คนไม่ว่าจะเป็นตัวของพวกคุณเองหรือคนอื่นอย่าให้ชัยฏอนเข้ามามีอิทธิพลเหนือพวกคุณแล้วมาทำให้ตัวของพวกคุณเนี่ยหรือทำให้พวกคุณกลายเป็นตัวแทนของพวกมัน ในการเปิดประตูแห่งเรื่องไม่ดีต่างๆให้มันเกิดขึ้นกับจิตใจของ ผู้คนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการสั่งห้ามไม่ให้เราเนี่ยถลำ ไปอยู่ ในช่องทางที่ชัยฏอนมันวางเอาไว้ นั่นก็คือการทำให้คนเราเนี่ยถลำไปสู่เรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เป็นชิริกด้วยกับ การใช้คำพูดหรือว่าใช้ การกระทำที่มัน บวกของเรื่องของความเลยเถิดและหลุดกรอบอยู่ในนั้นจนกระทั่ง ผู้ที่พูดหรือผู้ที่กระทำเนี่ยก็ถลำไปสู่เรื่องที่เป็นชิริกหรือกลายเป็นบุคคลที่เป็นตัวแทนของชัยฏอนเข้ามาเปิดประตูแห่งชิริกให้ผู้คนได้หลงกันตามไป และถลำพากันถลำไปสู่เรื่องตรงนั้นนะครับ ส่วนอีกคำอธิบายหนึ่งที่นักวิชาการนะครับได้มีการอธิบายกันเอาไว้เกี่ยวกับประโยคนี้คือบอกไว้ว่าอย่าให้ชัยฏอนเนี่ยเข้ามาทำให้พวกคุณจงอย่าเป็นบุคคลที่ เดินตามชัยฏอนกันอย่าง เยอะแยะมากมาย นะครับอย่าหลุดตามชัยฏอนกันไป โดยการที่ผู้คนเนี่ย ด้วยซึ่งการที่ผู้คนเนี่ยทำการเดินตามชัยฏอนเนี่ยสุดท้ายแล้วชัยฏอนมันก็จะนำพาผู้คนไปสู่เรื่องที่เป็นชิริกเพราะชัยฏอนเนี่ยในการนำทางของมันเนี่ยมันมีวิธีการแล้วก็มีขั้นตอนของมันอยู่ดังนั้นอย่าไปเป็นลูกล่อของชัยฏอนให้โดยวิ่งตามชัยฏอนว่ามันจะมีไปตามทิศทางไหนคนก็ไปตามมันซึ่งสุดท้ายเพราะว่าสุดท้ายแล้วชัยฏอนเนี่ยมัน ไม่มีทางประสงค์ดีกับพวกคุณแน่นอนเพราะมันคือศัตรูของพวกคุณสุดท้ายแล้วมันจะนำพาพวกคุณไปสู่เรื่องที่มันค้านกันกับข้อมูลหลักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้แล้วก็นำส่งท่านรอซูลมาสอนพวกคุณนะครับนั่นก็คือนำพาพวกคุณไปสู่เรื่องที่มันเป็นชิริกนั่นเองนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น สามเนื้อหาหลักนะครับที่มีอยู่ในหะดีษบทนี้แล้วก็เป็น3เนื้อหาที่ฉายภาพให้เราได้รับทราบถึงการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกมาทำการปกป้องรักษาเรื่องของเตาฮีดแล้วก็อาณาบริเวณของเรื่องของเตาฮีดไว้อย่างจริงจังแล้วก็เข้มแข็งนะครับในขณะเดียวกันท่านก็ทำการปิดทุกช่องทาง นะครับที่จะนำพาให้คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยถลำเข้าไปสู่เรื่องที่มันตรงข้ามกับเตาฮีดซึ่งได้แก่ชิริกนั่นเองนะครับส่วนเนื้อหาที่2ครับซึ่งได้แก่หะดีษอีกบทหนึ่งนั่นก็คือหะดีษที่รายงานโดยท่านอานัสนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านบอกไว้ว่าอันนานาซันกอลูยารอซูลัลลอฮ์นะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้พูดว่ายารอซูลัลลอฮ์ยาค็อยรานาวะบนะค็อยรินาวะซัยยิดานะวะบนะซัยยิดีนาโอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮ์ท่านบุคคลที่เป็นคนที่ดีที่สุดของพวกเราและก็เป็น ลูกของคนที่ดีเลิศของพวกเราตัวนี้หมายถึงลูกของบุคคลที่ มีเชื้อสาย แล้วก็มีตระกูลที่สูงส่งในพวกเรานะครับวะซัยยิดานาและผู้เป็นนายของพวกเราวับนะซัยยิดีนาและผู้เป็นลูกของนายของพวกเราหมายถึงเป็นลูกของ คนที่มีตระกูลสูงศักดิ์ในพวกเรานั่นเองนะครับฟะกอละเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินเนี่ยท่านก็เลยพูด ขึ้นว่ายาอายุฮันนาสผู้คนทั้งหลายนะครับผู้คนทั้งหลายกูลูบิกอลิกุมผู้คนจงพูดตามคำพูดของด้วยคำพูดของพวกคุณเสีย นะครับพวกคุณจงพูดตามด้วยคำพูดของพวกคุณได้ แต่วะลายัสตะฮวิยันนะกุมุชชัยฏอนแต่อย่าให้ชัยฏอนมันเข้ามาสร้างความต่ำต้อยให้กับพวกคุณนะครับวะลายัสตะฮวิยันนะ กุมุชชัยฏอนอย่าให้ชัยฏอนเข้ามาสร้างความอ่อนแอสร้างความล้มเหลวให้กับพวกคุณนะครับให้เกิดขึ้นแก่พวกคุณ อานะมุฮัมมัดุน ฉันคือมุฮัมมัด อับดุลลอฮ์ผู้เป็นทาสของอัลลอฮ์วะรอซูลุฮูและผู้เป็นทูตของพระองค์นะครับมาอุฮิบบุอันตัรฟะอูนีฟาวกะมันซิละตีอัลลตีอันซะละนีอัลลอฮุอัซซะวะญัล ผม ไม่ ชอบไม่รักที่จะให้พวกคุณเข้ามายกผมให้มัน เหนือไปกว่าสถานะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงจัดให้ผมหรือจัดให้ฉันอยู่ในสถานะตรงนั้นฉันไม่ชอบให้พวกคุณ ทำการยกฉันให้มันอยู่เหนือกว่าสถานะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงจัดให้ฉันอยู่ในสถานะตรงนั้นนะครับหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอันนะซาอีนะครับด้วย สายรายงานที่ยายยิดตามคำกล่าวของท่านเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับซึ่งจริงๆแล้วนอกเหนือจากท่านอันนะซาอีแล้วยังมีท่านอิหม่ามอะห์มัด ซึ่งเป็นผู้ที่บันทึกหะดีษนี้ไว้ด้วยเช่นกัน โดยหะดีษบทนี้เนี่ยครับท่าน ดียาอัลมักดิซีแล้วก็ท่านอิบนุอับดุลฮาดีแล้วก็ท่านอิหม่ามอัลอัลบานีเนี่ย ได้บอกว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับตามเงื่อนไขของท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับตามเงื่อนไขตรงกับเงื่อนไข ของท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับในการตัดสินสถานะของหะดีษ นะครับส่วน เนื้อหานะครับ ที่ถูกระบุไว้ในหะดีษบทนี้ซึ่งมันเป็นเนื้อหาที่มันเข้ามาสนับสนุนกับตัวของหัวข้อของบทนะครับตามที่ท่านเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮับได้ ให้เอาไว้เนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ข้อความด้วยกันข้อความแรกในหะดีษบทนี้ที่ บ่งบอกถึงเรื่องราวดังกล่าวก็คือคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่ากูลูบิกอลิกุมผู้คนจงพูดด้วยกับคำพูดของพวกคุณตัวนี้หมายถึงให้พูดกับคำพูดที่พวกคุณเนี่ย คุ้นเคยและรับทราบกันว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณใช้ชมกัน และกันนะครับใช้กล่าวชมกันและกันซึ่งมันไม่มีเรื่องของการเลยเถิดอยู่ในนั้นนะครับส่วนคำพูดไหนที่มันอยู่ในจัดอยู่ในหมวดของคำพูดที่มีความเลยเถิดหรือส่อไปในทิศทางที่รับทราบได้ว่ามันมีเรื่องของความเลยเถิดและหลุดกรอบอยู่ในนั้นเนี่ยก็อย่าได้พูดนะครับอย่าได้พูดนะครับ ก็แล้วก็ข้อความที่2ครับที่ฉายภาพให้เราได้รับทราบถึง ถึงเรื่องราวตัวนี้นะครับหรือว่าข้อเท็จจริงตัวนี้ก็ได้แก่คำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกกล่าวไว้ในหะดีษบทนี้ที่ว่าวะลายัสตะฮวิยันนะกุมุชชัยฏอนนะครับวะลายัสตะฮวิยันนะกุมุชชัยฏอนอย่าให้ ชัยฏอนเข้ามาสร้างความต่ำต้อยกับพวกคุณสร้างความอ่อนแอนะครับแล้วก็สร้างความ ไร้ซึ่งเสถียรภาพเกิดขึ้นกับพวกคุณซึ่งตรงนี้หมายถึงอย่าให้ชัยฏอนมาดึงพวกคุณ ให้กลายเป็นบุคคลที่เปิดประตูแห่งความชั่วร้ายให้แก่จิตใจของพวกคุณเองและก็ จิตใจของคนอื่นนะครับด้วยกับการที่มันจะทำการดึงพวกคุณไปสู่ เรื่องราวหรือชุดคำพูดที่มีเรื่องของความเลยเถิดและหลุดกรอบอยู่ในนั้นนะครับคืออย่าให้ชัยฏอนมาดึงให้พวกคุณกลายเป็น หลุดจากสิ่งที่มันควรจะเป็นไปสู่เรื่องของการเลยเถิดและไปสู่เรื่องของการฝ่าฝืนและไปสู่เรื่องของ สิ่งที่มันเป็นการเป็นตรงข้ามเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกันกับชิริกโดยเด็ดขาดอย่าทำแบบนั้นนะครับอย่าหลงตามชัยฏอนนะครับ อีกข้อความหนึ่งครับข้อความถัดมาที่ทำการฉายให้เราได้รับทราบถึงการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการปกปักรักษาเตาฮีดไว้อย่างเข้มแข็งและก็ปิดกั้นช่องทางของชิริกลงในทุกๆช่องทางก็ได้แก่คำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านกล่าวถึงข้อเท็จจริงของท่านของตัวของท่านว่าจริงๆแล้วท่านเนี่ยคือมุฮัมมัด นะครับ เป็นทาสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นทูตของพระองค์นะครับเป็นทูตของพระองค์ซึ่งการที่ท่านบอกว่าท่านเป็นทาสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเป็นการพูดถึงสถานะที่มันมีความเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับผู้คนและเป็นเกียรติที่แท้จริงด้วยทั้งนี้เนื่องจากว่าการตกเป็นทาสของผู้อื่นจริงอยู่การตกเป็นทาสของผู้อื่นเนี่ยมันเป็นความต่ำต้อยแต่การยอมรับในสถานะการเป็นทาสของคนเราต่อพระเจ้าผู้สร้างเนี่ยมันคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นการที่ท่านพูดถึงตัวท่านว่าท่านเป็นทาสของอัลลอฮ์ มันเท่ากับเป็นการบอกให้รับทราบถึงสถานะอันเป็นเกียรติของท่าน และบวกไว้ด้วยการที่ท่านพูดถึงตัวของท่านว่าท่านเป็นทูตของพระองค์เนี่ยยิ่งเป็นการย้ำเตือนให้รับทราบว่า สถานะตรงนี้เนี่ยเป็นสถานะที่มันเป็นเกียรติที่สุดแล้วไม่ต้องดึงไปหาสถานะอื่นๆแล้วก็ไม่ต้องไปเฟ้นหาสถานะอื่นมาพูดชมเชยท่านอีกเพราะการที่ท่านเป็นทาสของอัลลอฮ์และเป็นทูตของพระองค์เนี่ยเป็นเรื่องที่มันสูงส่งที่สุดและเป็นเรื่องที่มันมีเกียรติที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกประโยคนึงที่ฉายให้เราได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงตัวนี้ก็ได้แก่ประโยคที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่ามาอุฮิบบุอันตัรฟะอูนีฟาวกะมันซิละตีอัลลตีอันซะนะนีอัลลอฮุอัซซะวะญัลละนะครับฉัน ไม่ชอบให้พวกคุณยกฉันให้มันสูงไปกว่าสถานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงจัดให้ฉันอยู่ตรงสถานะตรงนั้นดังนั้นตรงนี้เป็นการบ่งบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ชอบและคัดค้านการเลยเถิดเกี่ยวกับตัวของท่านโดยการกล่าวชมท่านจนเลยเถิดและยกท่านเกินไปกว่าสถานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดให้ท่านเป็นนั่นก็คือการที่ท่านเป็นทาสของอัลลอฮฺตะอาลาและเป็นทูตของพระองค์นะครับทั้งนี้การเนื่องจากว่าการเลยเถิดนะครับการเลยเถิดในการชมเชยเกี่ยวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงและเป็นไปได้มากว่าที่จะเป็นการเลยเถิดที่อยู่ในรูปของการจัดให้ท่าน อยู่ในสถานะที่เป็นการ ทัดเทียมหรือเป็นหุ้นส่วนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งนั่นเท่ากับเป็นการ บั่นทอน ข้อเท็จจริงและข้อมูลที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถูกมอบหมายให้มาต้องสอนให้ทำการสอนกับพวกเราแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นข้อเท็จจริงที่ เป็น เรื่องที่ผู้ที่ยอมรับในข้อเท็จจริงตัวนี้ และยึดมั่นในข้อเท็จจริงตัวนี้เนี่ยจะเป็นบุคคลที่คู่ควรต่อการได้รับเกียรติและก็เป็นบุคคลที่ สูงส่งนะครับ ตามจุดมุ่งหมายในการที่เขาถูกสร้างให้มันมีชีวิตอยู่ด้วยนะครับดังนั้นการที่คนเราจะไปยกแล้วก็ไป ชมเชยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเลยเถิดแล้วก็เกินไปกว่ากรอบตัวนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งและก็เป็นเรื่องที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกเอาไว้ว่าท่านเนี่ยไม่ชอบอย่ามาทำแบบนี้นะครับ ก็ข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นข้อมูลที่บ่งบอกให้เราได้รับทราบว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่าน มีท่าทีที่เข้มแข็งและแข็งขันในการออกมาปกป้องรักษาเรื่องของเตาฮีดซึ่งเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวนะครับแล้วก็ทำการปิดทุกช่องทางนะครับที่จะนำพาให้ผู้คนถลำไปสู่เรื่องที่มันเป็นชิริกซึ่งในบทนี้จะพูดเจาะจงจะพูดถึงเฉพาะเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคำพูด แล้วก็ตามเนื้อหาที่ถูกกล่าวเอาไว้ในบทนี้เนี่ยก็จะเป็นคำพูดที่อยู่ในรูปของการกล่าวชมเชยซึ่งหลายครั้งเราก็รับทราบว่าการกล่าวชมเชยซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เป็นแหล่งที่จะสามารถทำให้คนเราเนี่ยถลำไปสู่เรื่องของการเลยเถิดและเรื่องของการ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นมาได้โดยง่ายอย่างมากดังนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจึงค่อนข้างจะมีความ รัดกุมและก็กำหนดข้อห้ามเพื่อปกป้องบุคคลที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับไม่ให้ถลำไปสู่เรื่องที่เป็นชิริกในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดในการชมเชยและก็การ ให้เกียรติต่อกันนะครับก็นี่น่าจะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของบทนี้นะครับเป็นบทก่อนบทสุดท้ายของกิตาบุตเตาฮีดเป็นบทที่ย้ำเตือนให้เราได้รับทราบถึงท่าทีของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อเตาฮีดซึ่งได้แก่ท่าทีของการออกมาปกป้องและก็ปิดกั้น บุคคลนะครับให้พ้นจากเรื่องที่มัน ตรงข้ามกับเตาฮีดปกปักรักษาให้เตาฮีดยังคงมั่นคงอยู่ ในจิตใจของผู้ที่เป็นมุสลิมและปิดกั้นช่องทางไม่ให้มุสลิมถลำไปสู่เรื่องที่เป็นชิริกถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เป็นชิริกที่ถูกใช้มาออกมาในรูปของคำพูดก็ตามนะครับคำพูดก็ตามเพราะว่าคำพูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันง่ายที่คนจะพูดออกมาเมื่อเทียบกับเรื่องของการกระทำนะครับเมื่อเทียบกับเรื่องของการกระทำแต่กระนั้นเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็มีความรัดกุมแล้วก็จริงจังในการที่จะปกป้องไม่ให้คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยมีเรื่องของชิริกออกมาจากเขาและถลำไปสู่เรื่องที่มันเป็นชิริกในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคำพูดของเขาได้นะครับฮะดะ วะ อาคิรุดะวานะอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์